รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทคารวะหกจำกัด ที ยู เอฟ เสนอ
มาดามตวง Food Work สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมาดามตวง Food Work ค่ะ รายการอาหารที่ทำให้คุณมีรอยยิ้มและก็อิ่มอร่อยไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เคยทานเกลือใช่ไหมคะ จะบอกว่าเกลือเนี่ยปกติเค็มใช่ไหมคะ เกลือแบบนี้ก็เค็ม แต่เกลือเนี่ยมีหลากหลายใช่ไหมคะ แต่มาดามตวงไปเจอเกลือประหลาดอย่างหนึ่งค่ะ เกลือรสขมค่ะ จะเป็นเกลืออะไร ติดตามชมตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงมาตามตวง วันนี้ไปชิมเกลือที่ไม่เค็มแต่กลับขมขมไปร้านอาหารซีฟู้ดที่เน้นว่าต้องจองก่อนถึงจะได้กิน ช่วงอร่อยแบบตวง เมนูอะไรที่ทำให้คุณชิน ชินวุฒออกอาการขนาดนี้ ช่วงทำตามตวง มะม่วงน้ำปลาหวานอร่อยได้ง่ายๆภายในสามนาทีค่ะทำกินก็ง่ายทำขายก็รวย ห้ามพลาดนะคะ
ช่วงมาตามตวงสนับสนุนโดย ที ยู เอฟ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ค่ะมาดามตวงอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ และข้างหลังเนี่ยค่ะ เป็นนาเกลือนะคะ ที่ทำจากน้ำทะเลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนาเกลือที่นี่ให้ไอโอดีนสูงค่ะ มีคำกล่าวที่ว่า man can live without gold but cannot live without salt หมายความว่าคนสามารถที่จะอยู่ได้ ถ้าปราศจากทองนะคะ แต่จะอยู่ไม่ได้ถ้าปราศจากเกลือค่ะ แน่นอนค่ะ เกลือเป็นหัวใจอันหนึ่งสำหรับในการปรุงอาหารนะคะ เกลือเนี่ยนะคะเขามีหลายเกรด เกลือที่แพงที่สุดค่ะคุณผู้ชม คือส่วนที่เป็นดอกเกลือค่ะ คุณผู้ชมทราบใช่ไหมคะว่าดอกเกลือเนี่ยเอาไว้ปรุงอาหารได้รสอร่อย แล้วก็อันนี้ค่ะที่มาดามตวงยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าดีเกลือนะคะ มันไม่ใช่หาง่าย ๆ ค่ะ ดีเกลือเนี่ยต้องทำนาเกลือเนี่ยให้น้ำแก่จัดจนถึง สี่สิบ ดีกรีค่ะ แล้วก็ สี่ห้า ปีเนี่ยค่อยมีดีเกลือได้
ใช่ค่ะ
ครั้งหนึ่งนะคะ ราคาแพงมากค่ะ กิโลละ
แปดร้อย
แปดร้อยบาทค่ะ แล้วก็ดีเกลือเนี่ยบอกว่าเอาไปใช้ทำยา กินไปไม่ตายใช่ไหมป้า
ใช่
ขอชิมดีเกลือหน่อยนะคะ อืม ขมมาก
ไม่ได้ขาย
ขมมาก ขมจริงๆ แล้วก็อันนี้อีกอันนึงค่ะ ที่ไม่เคยเห็นนะคะ เกลือตัวผู้ค่ะ เนี่ยค่ะ คือเกลือตัวผู้ค่ะ ทั้งดีเกลือแล้วก็เกลือตัวผู้ค่ะ จะส่งไปให้ร้านทำยา เป็นยาแผนโบราณนะคะ เกลือเม็ดนี่ก็เอาไปพวกล้างขวดล้างอะไรเนาะ
ได้เลยค่ะ
แต่เกลือเม็ดมันจะเค็มกว่าดอกเกลือไหมป้า
แน่นอนเพราะมันอยู่นาน
เนาะ และดอกเกลือนี่คือพอพอมันลอยผิวๆเนี่ยช้อนได้ก็ช้อนแล้วเพราะฉะนั้นความเค็มมันไม่เยอะ
ได้เลย ไม่เยอะ
แล้วก็รสกำลังทั้งเค็มเค็มหวานหวานน้ำทะเลเนาะถุงเท่าไหร่คะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้มันอันนี้ขายอยู่ยี่ห้าคิดไปยี่สิบ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะ ดอกเกลือนะคะ ถุงละยี่สิบห้าบาทค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนโปรยปลายในฤดูฝนเนี่ยค่ะ มาดามตวงก็มาเยือนที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ร้านกบซีฟู้ดนะคะ มาร้านนี้เนี่ยเพราะว่าเขามีเมนูซีฟู้ดหลาย ๆ อย่างค่ะ ที่แตกต่างจากร้านอื่นค่ะ เมนูแรกที่มาดามตวงจะชิมในวันนี้ค่ะ คือยำไข่ปูค่ะ เป็นไข่ปูม้า แล้วเขาก็ใส่มะม่วงสับมาด้วย เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ อืม ก็เปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดๆ นะคะ ขอลองนี่ค่ะ ผัดหอยลายแบบโบราณนะคะ อืม เขาใส่กะทิลงไปตอนผัดหอยลายเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ด้วยค่ะ รสชาติดีค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ กุ้งสะดุ้งค่ะ เขาใช้กุ้งแชบ๊วยนะคะ แล้วเขาก็เอากุ้งไปย่าง ย่างเสร็จแล้วเนี่ยก็ราดน้ำจิ้ม รสชาติดูน่าจะจัดจ้านเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งพริกทั้งกระเทียม แล้วก็กลิ่นมะนาวนี่โชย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 มา อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ดแต่แซ่บจริงๆค่ะ และนี่ค่ะ ดันด้นมาที่เนี่ย เพราะว่าอยากกินเจ้าตัวนี้ มันเป็นกั้งกระดานค่ะ ปกติเนี่ยหากินยากนะคะ เพราะว่ากั้งกระดานเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยสงสัยจะส่งออก สดมาก โอ้ย เนื้อกรอบกระเด้งอ่ะ อร่อยมาก เพราะว่าจริงๆนะถ้ากั้งไม่สดความหวานจะหายไป แต่อันนี้เนี่ยของเขาสดจริงเจ๋ง ลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูค่ะ มันกั้งค่ะ มันกั้งจริงๆ อร่อยอ่ะ ถึงเวลาของปลาทูทอดน้ำปลาแล้วค่ะ อืม ปลาทูเนี่ยทอดดีมากกรอบแบบทานได้ทั้งตัวค่ะ และนี่ค่ะ ปลาดุกทะเลค่ะ เป็นแกงส้มใส่หน่อไม้ดองนะคะ ขึ้นชื่อมากปลาดุกทะเล แล้วก็น้ำแกงส้มนี่สี โอ้ย สีเดียวกับเสื้อเลยนะ ตั้งใจใส่เสื้อมากินแกงส้มนะคะเนี่ย อืมรสแบบจัดจ้านได้ใจคนกินจริงๆ ถ้าหากคุณผู้ชมมีโอกาสได้แวะผ่านมาแถวสมุทรสงครามนะคะ ลองมาทานดูค่ะร้านกบซีฟู้ดค่ะ เขามีอาหารทะเลคุณภาพเนี่ยมาดามตวงว่าสดใช้ได้เลยค่ะ เข้ามาที่ร้านเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นป้ายนะคะ กบซีฟู้ดค่ะ แต่ว่าเขาต้องเขียนทุกป้ายเลยนะคะว่าต้องจองก่อนล่วงหน้าค่ะ เขาจะไม่มีสต็อกอาหารทะเลนะคะ คือวัตถุดิบเนี่ยต้องสั่งจอง เขาถึงจะเอาของสดๆมาเลยค่ะ ลองดูนะคะ มีโอกาสแวะผ่านมาเลยค่ะ รับรอง work ค่ะ
ช่วงหน้าอร่อยแบบตวงเมนูอะไรทำให้คุณชินชินวุฒออกอาการขนาดนี้ ห้ามพลาด
มาดามตวง Food Work